ทำฌานคือกันเลย แค่ดูลมหายใจเข้าออกดิ เอาตาที่หลับแล้วเพ่งไว้ที่ลมนี่ อย่าหนีจากตรงนี้นะ สตินั่นแหละ คำว่าสติ แปลว่าควบคุมจิต ว่าห้ามหนี คำว่าสติเนี่ย มันเป็นเรื่องชัดเจน คำว่าสติ สติ แต่คนไม่รู้จักคำว่าสติก็ยังไม่รู้ สัมปชัญญะมันก็ไม่รู้จริงๆ หากพากันพูดเหลือเกินว่าสติสัมปชัญญะ มันก็เลยว่าตั้งยังไง ตั้งสตินี่แหละ สติก็คือจิตนี่แหละ แล้วที่มาเพ่งที่ลมก็จิตอีกนั่นแหละ จิตอันหนึ่งเรียกว่าวิญญาณ จิตอันหนึ่งเรียกว่าสังขาร สตินี่เรียกว่าสังขาร เนี่ย ที่เราเพ่งเรียกว่าวิญญาณ สังขารกับวิญญาณ ไอ้ตัวที่มันเพ่งจ่ออยู่ที่ลมเรียกว่าวิญญาณ เป็นวิญญาณ นี่ สังขารวิญญาณ จิตคือกันนั่นแหละ มันก็คือขันธ์นั่นแหละ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์นี่แหละ นี่ถ้าใครจะเห็นมันจริงๆ นั่นน่ะ ว่าสติคือควบคุมวิญญาณ สติคือผู้ควบคุมวิญญาณ ฝ่ายดี คำว่าสังขารฝ่ายดีเรียกว่าสติ ถ้าสังขารฝ่ายไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลทั้งหลายเนี่ย มันก็เป็นสังขารคือกัน ควบคุมวิญญาณคือกัน แต่ควบคุมไปทางไม่ดี ฝ่ายกิเลส ฝ่ายอกุศลธรรม ฝ่ายกุศลธรรมเรียกว่าสติ ฝ่ายกิเลสเรียกว่าขาดสติ นิวรณ์ครอบงำ นิวรณ์เอาไปกิน กามฉันทะ พยาบาท ฝ่ายชั่ว ฝ่ายดีเรียกว่าสติสัมปชัญญะ ถ้านิวรณ์เอาไปกินก็กามฉันทะพยาบาท รักโกรธเกลียดกลัว โกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโห ฝ่ายนั้นเอาไปกินจบ เป็นขี้ข้า มันเป็นทาสหมด ฝ่ายดีเอาไปกินคือสติสัมปชัญญะ ควบคุมจิตให้อยู่ที่ลม ห้ามหนีจากลมที่ปลายจมูกนี่ ที่มันผ่าน นี่แหละ สติสัมปชัญญะก็รู้อยู่ที่ลมนั่นแหละเป็นสัมปชัญญะ เมื่อใดมันรู้อยู่ที่ลม หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้ทุกเวลา รู้ทุกนาที รู้ทุกวินาที รู้ทุกเสี้ยววินาที ต้นลม กลางลม ปลายลม สุดลม แล้วก็หายใจออก ต้นลม กลางลม ปลายลม สุดลม แล้วก็หายใจเข้า ต้นลม รู้อยู่ตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้น แบบนี้เราเรียกว่าสัมปชัญญะ เมื่อมันรู้อยู่ตรงนี้ ถ้ามันหนีแวบสัมปชัญญะขาดแล้ว ไม่รู้แล้วที่ลมนั้นนะ ต้องพึ่งสติ เดี๋ยวสติต้องรู้เท่าทันมันไปไหนแล้วได้ไปตามมันคืนมาวิญญาณมันไปไหนแล้วไปเกิดไหนแล้ว ไปตามวิญญาณกลับมามันไปเกิดแล้ววิญญาณเดี๋ยว มันไปแล้วที่จริงไม่ต้องไปตาม เมื่อรู้สึกตัวปั๊บวิญญาณมันก็อยู่ตรงนั้น ไอ้ตัววิญญาณตัวนี้เดี๋ยวมันตายแล้ววิญญาณตัวนั้นตัวที่มันไป วิญญาณตัวใหม่เกิดแล้ววิญญาณตัวใดตัวสติตัวสัมปชัญญะ ตัวสติควบคุม วิญญาณที่ถูกสติควบคุมกลับมาอีกแล้วรู้ตัวว่าอ้าวมาอีกแล้วมาเกิดตรงนี้อีกแล้วมันตายเลยจากตรงนี้ มาเกิดใหม่ แล้วก็ตายจากนี้ไปอีก วิญญาณเกิดเพราะสังขาร สังขารเป็น คนสร้างวิญญาณขึ้นมา สังขารทำให้เกิดวิญญาณ สังขารนี่สร้างวิญญาณขึ้นมา สร้างแล้วก็ดับแล้วสังขารดับวิญญาณก็ดับตามไป นั่นเลย สติดับนั่นเลยวิญญาณมันก็ดับไปเลยหายเลยจากตรงนี้ไปเกิดใหม่เลย วิญญาณตัวใหม่ไปเกิดแล้ววิญญาณตัวอะไร เอาก็ตัวนู่นเลย ก็กามฉันทะพยาบาทนั่นเลยไปเลย ไปเกิดกับคนสัตว์สิ่งของไปแล้ว หนีจากลมไปแล้วตายแล้วจากลมไปแล้วไปเกิดไป เกิดแล้วมันทำให้เที่ยงมันก็อยู่ไม่นานเท่าไหร่มันก็ตายจากตรงนั้น สวาดมาดีเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องจะเอาจริงเอาจังจากมันจริงๆก็ไม่ได้ไอ้จิตนี่ จะไม่เอาจริงกับมันก็ไม่ได้ ต้องเอาจริงแต่จะเอาจริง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 ก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่เที่ยง ไปดีมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ดับไปชั่วมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ดับ ใครทำให้มันไม่เที่ยง ธรรมชาติไม่มีใครทำไม่ใช่อินทร์พรหมยมยักษ์เทวดาพญานาคผีสางนางไม้ ธรรมชาติทำให้มันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงของมันเอง เกิดแล้วมันต้องดับ ก่อนจะดับมันต้องเสื่อมเสื่อมสลายเสื่อมสลายแล้วก็ดับ เกิดแล้วต้องเสื่อมสลายเกิดแล้วต้องดับ เป็นธรรมชาติของจิต